นายพันชิตานำพลสุสันต์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเพชรบุรีด้วย
เส้นทางนี้มีผล ผู้คนปันรัก ปันสุข ในพื้นที่ตำบลช่องสะแก
ครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปี 2567 ในกิจกรรมเส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกันปันสุข และก็ผู้แทนภาคีเครือข่ายที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควร
เครือข่ายทุกท่านนะครับหัวหน้า กำนันผู้ใหญ่บ้าน น้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนขึ้นตรงนี้ได้ พี่น้องประชาชนก็ได้รับความยากลำบากนะครับ แต่สิ่งที่องค์สมเด็จ อายุอยู่นะครับ ในขณะที่เรื่องเกี่ยวกับผักสวนครัวเนี่ยมันก็คืออาหารที่เราต้องข่าวนะครับว่ากำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า อาจจะไม่ได้ใช่ 7 ภาคีเครือข่ายนะครับที่มาร่วมโครงการเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
นะครับซึ่งตัวแทนนะครับซึ่ง ประกอบไปด้วยกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน พันไม้และพันธุ์ผักที่ใช้ในการ ปลูก นั่งข้างหน้าได้ไหมครับเอ่ย ได้ไหม หมดไหม ถ่ายได้นะครับยังไม่หมดนะครับครบยังเอ่ย เชิญนะครับใครเป็นเบาหวานความดันนะครับเป็นหรือยัง เชิญครับ ชุดต่อไปขออนุญาตเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งหมดครับ ส่วนให้ท่านถือกลับบ้านนะครับเราจะทำจุดแห่งนี้พื้นที่บ้านตะโนดหลายบน นะครับผักสวนครัวควรปลูกบริเวณใดนะครับจะมีเจ้าที่แนะนำนะครับ
เริ่มเลยครับเทเลยครับ